กิจกรรม PokemonGO ประจำสัปดาห์ในวันที่ 18-24 สิงหาคมปี 2025 วันจันทร์ที่ 18 สิงหาคม 10 โมงเช้า เริ่มต้นกิจกรรมนภาทมึน เริ่มเก็บแต้มบัตรผ่าน Go ฟินาเล่แม็กเพื่อรับรางวัลมุกเกนไดนาบอสเมกาพบกับเมกาพีเจียดบอส5ดาวพบกับซาเชียนและซามาเซนตาและมีไดแม็กเด่นเป็นลาทิอาร์และลาทิโอสไดแม็กวันอังคารที่ 19 สิงหาคม พบกับไดแม็กเด่นฟรีเซอร์ทันเดอร์และไฟเยอร์ไดแม็ก 6 โมงเย็นจนถึง 1 ทุ่ม พบกับชั่วโมงสปอตไลท์ที่จะมีโปเกมอนเด่นเป็นบราวพร้อมกับโบนัสลูกอม 2 เท่าจากการจับ วันพฤหัสบดีที่ 21 สิงหาคม พบกับไดแม็กเด่นไรโคซุยคูนและเอนเต้ไดแม็กบอส5ดาวพบกับซาเชียน 6 โมงเย็นจนถึง 1 ทุ่ม พบกับชั่วโมงตีบอสพิเศษที่จะมีซาเชียนร่างราชาแห่งดาบ วันศุกร์ที่ 22 สิงหาคม บอส5ดาวพบกับซามาเซนต้าและ 6 โมงเย็นจนถึง 1 ทุ่ม พบกับชั่วโมงตีบอสพิเศษกับซามาเซนต้าร่างราชาแห่งโลก วันเสาร์ที่ 23 สิงหาคม 10 โมงเช้า สิ้นสุดกิจกรรมนภาทมึน และเริ่มต้นกิจกรรม PokemonGO Fest ปี 2025 ใน part สุดท้ายอย่าง Finale Max ที่จะมีบอส 5 ดาว เป็นซาเชียนและซามาเซนต้าร่างราชา และ Battle Max มุกเกนไดนาที่จะมาในรูปลักษณ์มุกเกนไดแม็กพร้อมกับการกลับมาของเหล่ากิกาแม็กที่เคยเปิดตัวแล้วในเกม PokemonGO วันอาทิตย์ที่ 24 สิงหาคม 6 โมงเย็น สิ้นสุดกิจกรรม PokemonGO Fest ปี 2025 Finale Max และเวลา 3 ทุ่ม หมดเวลาสะสมแต้ม บัตรผ่าน Go Finale Max จดบันทึกวันและเวลาของกิจกรรม แล้วไปสนุกกัน ขอให้โชคดีได้โปเกมอนตัวดีๆกันนะครับ